และเราต้องยืนยันว่าต่อให้เราเป็นหมอแผนไทยเราเป็นหมอแผนจีน หรือเป็นหมอปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไป เราก็ไม่ควรต้านวัคซีน แต่เราต้องต้านการปกปิดข้อมูลจากผลกระทบของวัคซีนฉุกเฉิน เหตุการณ์ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งมีคนเสียชีวิตตามปีงบประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหกสิบเจ็ด คนไข้รออยู่นอกโรงพยาบาลเต็มไปหมด คนเสียชีวิตเผาศพแทบไม่ทัน เราเชื่อว่าปีนั้นเราควรจะตายมากที่สุดแล้ว แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ปี หกห้า เราเสียชีวิตมากขึ้นหลังจากเราฉีดวัคซีน ปี หกหก เราก็เสียชีวิตมากขึ้นและมากกว่าปี สองห้าหกสอง หกสาม ซึ่งโควิดยังไม่ระบาดในประเทศไทย สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้กล่าวหาวัคซีนนะครับ แต่ต้องทำวิจัยเพื่อสำรวจความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น และมีกี่ส่วนที่อาจจะกระทบมาจากวัคซีน และนี่ก็คือตัวอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีการเปิดเผยว่าผลกระทบจากวัคซีนมีมากถึง สองร้อยหนึ่ง ชนิด มันอักเสบไปทุกอวัยวะไปหมด และเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือการอักเสบในเรื่องของเนื้อเยื่อหัวใจ เนื้อเยื่อโดยทั่วไปของร่างกาย สมองประสาทและหลอดเลือด งานวิจัยที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นปีออกมาทัน ที่รามากับอภัยภูเบศรทดลองทำให้มั่นใจเลยว่าฟ้าทลายโจรนี่แหละ ยับยั้งเชื้อไวรัสกับการแบ่งตัวของไวรัสได้ หยุดยั้งการทำงานของเอนไซม์ของไวรัสโควิดได้มากกว่าไวรัสหลายชนิด วารสารของกรมการแพทย์แผนไทยตีพิมพ์ว่าผู้ป่วย สามร้อยเก้า ราย ลดอาการปอดบวมอักเสบได้ถึง เก้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญการโจมตีว่าฟ้าทลายโจรทำลายตับ งานวิจัยปี สองห้าห้าสี่ วิจัยในสัตว์ทดลองให้หนูกินพาราเซตามอลตับอักเสบ ให้หนูที่กินพาราเซตามอลกินฟ้าทลายโจรลดการอักเสบลงอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นฟ้าทลายโจรบำรุงรักษาตับด้วยครับ
ชมคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อดูผลงานของพวกเราอย่างต่อเนื่องที่ ปานเทพ ดอทคอม นะครับ